นี่มันอะไรเนี่ย What is this? เลื่อนมาประมาณ 10 คลิปนะครับ ตั้งแต่ เมื่อมา 1 ชั่วโมงที่แล้วผมเลื่อนดูเนี่ย ผมเจอแต่คลิปพวกนี้นะ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่ามันคือคลิปอะไรนะครับ คลิปพวกนี้เนี่ย มันคืออะไรเนี่ย ชักโครกมีหัวออกมา บ้ากันไปใหญ่เลย โอ้ย อะไรก็ไม่รู้นะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยที่ผมเปิด YouTube Short เนี่ยเพื่อจะมาดูคลิปต่างๆนะ แต่ผมก็ต้องมาเจอคลิปคนนี้ทุกทีนะครับ บางทีเลื่อนประมาณ 3 คลิปเนี่ยเจอติดๆกันเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจจริงว่าทำไมมันถึงขึ้นฟีดเยอะขนาดนี้แล้วดูแต่ละคลิปที่คนดูเขานะครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งลงไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย 5 ล้านวิว อันนี้ 17 ล้านนี่ 22 ล้าน เดี๋ยวดูคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดนะโหนี่ 133 ล้านทำไม ผู้คนถึงอยากดูชักโครกเดินได้ที่มีหัวออกมาแล้วก็ร้องเพลงสบดีแบบอะไรเนี่ยทำไมไม่เข้าใจจริงๆครับว่ามันน่าดูตรงไหนนะ ซึ่งคนดูเนี่ยเขาเป็นล้านวิวทุกคลิปเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมรู้ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยที่สงสัยนะครับเลยกดเข้ามาดูในคลิปนี้นะสงสัยเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรแล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกกันนะครับมันคือตัวอะไรเพราะผมไปหาข้อมูลมาแล้วก็ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับหลังจากที่ผมบอกไปต้นคลิปผมก็เจอมันอีกแล้วนะคราวนี้แม่งมาตัวยักษ์เลยนะท่านผู้ชม What is this? มันคือแบบมันแปลกประหลาดจริงๆนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับจริงๆเนี่ยคลิปพวกนี้นะครับมันได้ต้นกำเนิดนะครับมาจากช่องนี้นั่นเองนะครับ ชื่อเขาไม่แน่ใจนะครับว่าลาอะไรไม่รู้เนี่ยมันอ่านว่าอะไรนะแต่จริงๆอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นคำหยาบนะคำนี้นะครับแต่เขาแค่แบบเซ็นเซอร์ไว้เฉยนะครับแล้วมีคำว่าบูมนะถ้าใครอยากจะค้นหาเกี่ยวกับชื่อช่องของเขาแล้วไปดูคลิปชักโครกมีหัวออกมายาวๆอย่างนี้ก็สามารถไปดูได้นะแต่ว่าผมจะไม่ดูมันอีกแล้วนะเพราะไม่ไหวจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จริงๆช่องนี้นะครับเขาทำคลิปนี้เริ่มมาจากคลิปเจ้าตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ชื่อคลิปนะครับเขาชื่อว่า Skibidi Toilet อะไรไม่รู้ของเขานะครับ มันเริ่มมาจากคลิปนี้เลยเนี่ย Deep Deep What the hell นี่ครับมันเริ่มมาจากคลิปนี้นะครับแล้วพอคลิปนี้คือคนดูเป็นล้านนะครับท่านผู้ชมคือคนดูแม่งอย่างเยอะนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าคนดูเท่าไหร่นี่42ล้านนะครับเพราะนั่นแหละพอคนดูเยอะเท่าไหร่นะครับคือเขาก็เหมือนเป็นคนบ้าจี้ครับทำอย่างนี้มาเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ก็คือ episode ที่3นะครับ ติ๊กติ๊บติ๊บ what the hell นะครับเหมือนเขาบ้าจี้นะครับจนตอนนี้นะครับ33 episode แล้วนะที่เขาทำออกมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆนะครับมันจะมี2ตัวละครในการที่ท่านผู้ชมนะครับต้องรู้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูว่ามันคือตัวอะไรนะจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวชักโครกนะครับเป็นหัวอย่างนี้ออกมานะครับจริงๆมันเป็นตัว original นะตัวหนึ่งนะ นี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับกับอีกคนนึงนะครับเป็นเรียกต้องเรียกว่าคนนะเพราะจริงๆเนี่ยเขาชื่อว่า Cameraman นะครับท่านผู้ชมก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง นี่เจ้าตัวนี้นะครับคือ Cameraman นะแต่นี่ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะเพราะว่าเป็น Cameraman ที่กำลังขับรถอยู่ นี่นะครับคือจริงๆคนนี้นะครับชื่อ Cameraman นะก็เป็นหนึ่งในตัวละครของช่องนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชมซึ่งช่องนี้นะครับเขาได้แรงบันดาลใจนะครับมาจาก Gmod ที่เขาเล่นๆกันอยู่เนี่ยแล้วเขาเกิดบ้าจี้อะไรไม่รู้นะครับมาทำเป็น Gmod ที่มีชักโครกมีหัวออกมานะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใจเขาคิดอะไรอยู่ถึงทำคลิปนี้มานะแต่จริงๆเนี่ยตัวหลักนะครับมันคือ Gmod นี่เองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดู Gmod กันดีกว่านะว่า Gmod มันคืออะไรนะครับท่านผู้ชม Gmod นี่นะครับ Gmod นะครับหรือว่า Garry's Mod นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นผู้สร้างเนี่ยคือเขาเอาจากพวกตัวละครจากเกม Gmod นะครับแล้วก็พวกฉากประกอบจากเกม Gmod เนี่ยมาสร้างเป็นพวกนี้นะครับเป็นพวกหัวชักโครกเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูตัวนี้นะครับท่านผู้ชมจะจำได้ทันทีเลยว่ามันใช่แน่นอนนะก็คือตัวละครตัวนี้นี่นะครับที่กลายมาเป็นหัวชักโครกนี่นะครับท่านผู้ชมมันเป็นชื่อว่านาซิสอะไรไม่รู้นะครับเป็น NPC ใน Gmod นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเขามาสร้างเป็นหัวชักโครกนี่เองนะ เดี๋ยวเราลอง search ว่าสบดีบับดิบอะไรเนี่ยของมันนะครับลองดูนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะสงสัยอีกนะครับว่าเพลงมันได้มาจากไหนนะเพราะท่านผู้ชมดูหัวชักโครกที่มาจาก Gmod หรือ Garry's Mod เนี่ยมันยังไม่พอนะครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะรู้ไปแล้วนะบางคนก็อาจจะรู้ไปแล้วนะมันมาจาก Gmod แต่ว่าเพลงสบดีบิบอะไรมันเนี่ยดูฟังนะคือมันจะมีเพลงนี้อยู่ทุกคลิปเลยนะครับ นี่แล้วหัวชักโครกก็จะร้องเพลงนะครับเนี่ยมีพวกนี้อยู่ทุกคลิปเลยจริงๆนะครับท่านผู้ชมเพลงนี้นะซึ่งไอเพลงนี้นะครับมาจากของคนนี้นั่นเองนะที่เนี่ยครับท่านผู้ชมแต่ไม่แน่ใจว่าผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะแต่ขอไม่ขอเปิดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์จริงๆนะจริงๆนะครับมันมาจากของคนนี้นะครับใน TikTok นะเดี๋ยวผมมาดูแต่ผมขอปิดเสียงนะเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมเผื่อมันติดได้เนาะนี่นะครับมาจากคนนี้เลยถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปก็น่าจะรู้นะครับมันก็เป็นเพลงเซบดีบับดีว่าอะไรของมันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเนี่ยยิงมาจากคนนี้นะครับท่านผู้ชมแบบไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ว่าแต่ละคนที่มาจากเพลงนี้แปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเช่นคนนี้นะเขาเด้งพุงอยู่นะแล้วกำลังกินอาหารอยู่นะครับเต้นตามเพลงนะซึ่งดังมากๆเลยนะคนนี้นะครับคือไม่ใช่ธรรมดาเลยคือดังสุดๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขาก็มาใส่ในเพลงนี้นะครับซึ่งมันแปลกตรงที่มันแบบ ลงตัวได้แบบเหมาะเจาะมากนะครับท่านผู้ชมคือหาเพลงได้เหมาะเจาะแล้วก็ลงตัวมากเลยในการมาทำหัวชักโครกที่มันมีหัวอีกทีออกมานะครับท่านผู้ชม นะครับมันค่อนข้างจะแปลกประหลาดมากเลยแต่ก็อย่างน้อยก็ยังมีนะดูนะครับท่านผู้ชมจริงๆเนี่ยผมก็อยากรู้แล้วก็บอกท่านผู้ชมให้มากกว่านี้นะครับว่าทำไมเขาคนนี้นะครับถึงสร้างพวกแอนิเมชันอย่างนี้นะครับแต่ผมหาข้อมูลได้ประมาณเท่านี้เนาะแต่ละคลิปของเขานะครับคือเกาๆทั้งนั้นเลยนะครับคนสร้างคงไม่มีอะไรทำนะครับคือเป็น นัก cast เกม Gmod นะครับแล้วก็ว่างๆมาทำแอนิเมชันนะครับซึ่งตอนก่อนที่เขาจะมาทำพวกนี้นะครับเขาก็ทำแอนิเมชันมาเหมือนกันเนี่ยแอนิเมชันเยอะแยะเลยนะคือดังทุกคลิปเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมแล้วพอมาทำนี่ก็ดังใหญ่เลยนะนี่ทำแอนิเมชันมาตั้งนานแล้วครับเขาเนี่ยบางทีจะเป็นคลิปในตำนานที่พวกเราเคยดูแล้วก็ได้นะนี่คลิปนี้พวกเราเคยดูกันตอนเด็กๆผมจำได้โคตรเก่านะครับมีคนมาพากย์ไทยด้วยนะคลิปนี้นะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าสบดีปับดีอะไรของมันนะครับเป็น นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากเข้าไปดูเพลงหรือคลิปพวกนี้นะครับให้ search ตามผมเลยนะครับไอ้ Toilet Skibidi Dop Dop เนี่ยครับท่านผู้ชม <laughs> ผมพูดเป็นเพลงไม่ได้จริงๆมันร้องยากมากนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับแล้วก็กดเข้าไปดูที่ช่องเขาเจอคลิปนี้เต็มเลยนะอันนี้ทำอะไรเนี่ย cameraman นี่นะครับนี่คือตัวหลักเลยที่ช่วยทำให้ช่องนี้อาจจะดังได้เลยนะตัวหลักเนี่ยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะตัวนี้ขนาดผมยังกลัวเลยนะครับบางทีมัน jump scare มาแบบน่ากลัวจัดอะครับท่านผู้ชม ดูโหยมันไม่ใช่แบบเล่นๆนะถ้าเจอตอนคืนนี่น่ากลัวเหมือนกันนะ ดูดีมันหูโคตรน่ากลัวท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับใครที่สงสัยเนี่ยก็มาดูคลิปนี้แล้วก็หายสงสัยได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเราก็หานอกจากนี้แทบจะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าต้องไปถามเจ้าของช่องเขาอย่างเดียวเลยครับว่าเอามาจากไหนได้แรงบันดาลใจจากอะไรซึ่งผมไม่สามารถติดต่อเขาได้นะครับท่านผู้ชมก็หาข้อมูลพอที่จะหาได้เนาะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมลาเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยโอเคนะครับก็อย่าลืมดูคลิปใหม่ๆด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ